นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทุสสะนิมมะทนังโปคาเอหิอักขตเถยะอักขาหิเอหิจิตตังปียังมะมะพระคาถาหลวงพ่อแพรครับกวกเงินกวกทองนะครับผม ข้มขังยิงนักนะครับครับรุ่นไหนก็ดีหมดเลยครับ